ตอนนี้อาจารย์กำลังทาสีค่ะ นี่นะคะ แบ่งเวลาทำงานทำหวยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำงานนะคะจะจัดเป็นที่รับแขกแล้วก็ที่ทำงานของคุณพ่อค่ะ ด้วยฝีมือของคุณพ่อเอง
สวยไหมพี่น้องสวยไหม
ไม่สวย
โอ้
หืมลูกชาย
พ่อหมดเป็นหมื่นพี่นนท์บอกไม่สวย
อืม
แม่คอยมาจอดหน้าบ้านน่ะ
เขาทำโรตีอยู่ลูกแม่คุณพ่อสั่งโรตีนี่นะคะของแก้เหนื่อยของคุณพ่อ คุณพ่ออยากกินโรตีพอดีเลยนะคะมีคนมาขาย นะคุณตาทำอะไรนะ ยีหลอด ที่ ตาล้างถังสีนะคะ แล้วคุณพ่อก็สั่งโรตีพอดี มี มีมาขายหน้าบ้านให้กินถึงหน้าบ้านเลยค่ะ จะกินไหมลูกจะกินไหมครับ ผมก็คอยหนึ่งอันครับ <laughs> ฮะ คอยหนึ่งอันเหรอลูก อุ้ยเห็นดอกแคนะคะ สีแดงค่ะ เก็บให้คุณพ่อกินกับน้ำพริก นี่
แงะจากข้างล่างขึ้นมาบน แงะแงะมันไป ให้มันหมุนให้มันวิ่งมันหมุนไป
ทาสีค่ะทาสีอ่ะ งาน ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ
ปึ๊บ
พ่อสอนลูกทาสีนะคะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
อ่านยัง
หนักไหมพี่นนท์ถนัดไหนถนัดขวาก็มายืนทางนี้ดิ
นนถนัดซ้าย
ถนัดไหนถนัดขวาหรือถนัดซ้าย
ถนัดซ้าย
อ่า นี่เอามือกดข้างหลังไว้เออดัน ดันชิดชิด ดันชิดชิดดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเออ ดันไปเลย สุดยอดสุดยอด อ่าทาไปเรื่อยทาไปเรื่อย นี่
ยู่ขึ้นยู่ลงลูกเออ
อ่า
ถ้าสูงสูง
อ้าว
อันนี้พ่อทาหรือยัง
ครับทาแล้วอ้าว
อ่า
จับใกล้ๆหน่อยถอยหลังอีกเออยกสูงๆขึ้นไป
เลิกเรียนมาก็มาช่วยพ่อนะคะ
ทาตรงนี้ อ่าทาข้างล่างกัน
อยากทาเป็น
ปึ๊บลากพอมันเป็นเออลากขึ้นไปปึ๊บ ลากขึ้นไป
อ่ะ
ปึ๊บ ดันขึ้นไปดันชิดๆก่อนดันมันทับกันดันให้มันทับกันเออดันขึ้นไป ดันแรงๆเอามือจับข้างหลังนี่เอามือจับนี่เออดันขึ้นไป นั่นแหละดันขึ้นไป
ดันไม้ปล่อยไม้สิลูก
ปึ๊บเออ
กิ้งลงมายาวๆเลย
ดึงลงให้ตรงแถว
ดึงลงให้ตรงแถวลูก
อ่า
ให้มันทับอย่าให้มันเป็นรอยเห็นไหมเป็นรอยเห็นไหมพอมันเป็นรอยแล้วก็ทับให้มันหายหายมันเป็นรอยนี่พ่อจะทายดูก่อนเริ่มต้นอ่ะเราดูพ่อนะ นี่ปุ๊บ เราทาเป็นแถวเดียวกันก่อนเข้าใจไหมนี่ทาเป็นแถวเดียวเลยปื๊ดลากตรงๆเลย ลากลงมาตรงๆปื๊ด ปื๊ดขึ้นไปตรงๆปื๊ดเห็นไหม ปื๊ดพอมันทับเส้นปุ๊บแล้วก็แถวที่สองปื๊ดขึ้นไปตรงๆปื๊ดเนี่ย ปึ๊บแล้วก็ลงมาตรงๆปึ๊บเนี่ยนะ
ทำไมไม่ใช้ไม้อันนั้นน่ะ
ไหนลูก
ไม้อันเล็กน่ะ
ไหน ขึ้นไป อะไรตรงนั้นนะอ่าปึ๊บ ขึ้นไป กดแรงๆปึ๊บ โอเค มา เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป อ่ะดูนี่มาดูคนเก่งลาดทาสี
ข้างบนเก็บให้เป็นแถวตรงลูก
เสร็จแล้วครับ
ตอนนี้มางานประตูแล้วค่ะ ประตูหน้าต่าง ใช้น้ำยาล้างเล็บตัวพ่อ แบบนั้นมันจะเป็นรอยตัวกระจกเป็นรอย แล้วน้ำยาล้างเล็บเอามาแช่ไว้ มันก็จะออก เอาไว้หั่นก่อน มันแหล่เป็นยางๆจ้ะ
นายช่างใหญ่ว่าไงครับ
วันนี้เป็นช่างอะไรคะ
ช่างไฟครับ
ช่างไฟก็มานะคะวันนี้
เป็นช่างไฟครับ ช่างไฟ
ใส่หลอดเรียบร้อย จะติดไหมคะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> คอยดูจ้ะ ไฟจะมาหรือไม่ เอ้ติดนะคะ เยี่ยม
ถึงช่างไฟ
เก่งไหมเก่งไหมเก่งมากค่ะ
เก่งมาก
เก่งไหมเก่งไหม
ติดไหม
เก่งมากค่ะ มีไฟแล้วค่ะ อาจารย์มีไฟแล้ว <laughs> วันนี้เราก็จะใส่ไม้มอบนะคะ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนค่ะ ตามขอบนะคะ ไม้มอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้จะให้ดูตอนที่ว่าเรายังไม่ได้ ไม่ได้ใส่ ข้างในนะคะ
ไม่เปิดไฟเลย ปิดไหม
ช่างไม้นะคะ ตอนนี้กลายเป็นช่างไม้ไปแล้ว เมื่อกี้เป็นช่างไฟ
ช่างไม้ครับ
เมื่อวานเป็นช่างกระจกนะคะ
เมื่อกี้เป็นช่างไฟ
อ่า เมื่อกี้เป็นช่างไฟ ตอนนี้เป็นช่างไม้ค่ะ เราจะตัดไม้มอบ
มอบให้ใครครับ
มอบให้ข้างล่าง <laughs>
ไหนละหินเจีย ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
สวยงามค่ะ
สวยงามครับ
มีกรอบมีเขียดขึ้นมาก็ทำให้สีเด่นชัดขึ้นนะคะ
กับ กับ กับ
ช่างช่างไม้ค่ะวันนี้ช่างไม้ ช่างไม้ช่างไฟ เป็นไงคะ
เวลา เวลากวาดเวลาฝุ่นมันจะได้กวาดง่ายๆ
เป็นไงคะวันนี้ใส่ใส่อะไรนะเขาเรียกว่า
ใส่บัวครับ
ใส่บัวนะคะ
นี่ครับ
ทาสี อ่าแล้วก็เก็บงานสีเสร็จก็มา ใส่ประตู
ใส่ประตูเสร็จก็ใส่ คิ้วข้างบน
ใส่มอบนะคะเขาเรียกว่ามอบไหมอันนี้บัวบัวเหรอเขาเรียกว่าบางคนก็เรียกบัวบางคนก็เรียกมอบ ข้างบนมอบเดี๋ยวเรียกมอบเหรอคะ เรียกมอบ
อันนี้ก็ เป็นของเก่านะครับเราถอดมาจากห้องนั้นนะครับก็เรามาประกอบใส่
ประตูนะคะ
ก็อาจจะ
ใช้ของเก่า
อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ก็เป็นบ้านเรานะครับอันนี้ก็หน้าต่างก็ใส่
หน้าต่างก็อันเก่า
อันเก่านะครับถอดจากอันนึงนะครับยังไม่ได้ยิงซิลิโคนเลยนะ แล้วก็ใส่ใส่บัวนะครับใส่บัวเสร็จแล้วนะสวยงาม
เหลือข้างบนนะคะ
เหลือข้างบนครับเหลือหม้อมาดูข้างนอกครับมาดูข้างนอก
ข้างนอกนี้ใส่เสร็จแล้ว
ข้างนอกก็จะประมาณนั้นนะครับ ข้างบนครับสวยงาม
ใส่แล้วค่ะ
ก็มือสมัครเล่นนะครับ
ข้างล่าง
มือสมัครเล่นนะครับแต่ทำสวยกว่าช่างนะครับ
เบย
มือสมัครซื้อสมัครเล่นแต่ทำสวยกว่าช่างเข้าใจมันต้องเข้าใจ
บุย
เข้าใจ ไป
ไปไหนต่อคะ
นี่เดี๋ยวไปหาซื้อเหล็กนะครับเดี๋ยวเข้าเมืองแป๊บนึงนะไป ไปในเมืองต่อ
โอเคค่ะ
ไปไหมลูกไปดูไปนะ
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
นี่มา
เดี๋ยวชมกัน อี พี ใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ